แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รถไฟฟ้าสายสีเขียว จะถึงทางออกเคลียร์ทุกอย่างจบจริงหรือไม่ หนทางหลังจากนี้ครับ นะ ปิดบัญชีหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวจะทำยังไงกทม จัดการไปแล้ว1ก้อน 23,000 ล้าน ค่า วางระบบนะระบบไฟฟ้าและเครื่องกลระบบอาณัติสัญญาณ 23,000 ล้านจ่ายแล้ว แต่ยังเหลืออีกก้อนก็คือรถ ค่าเดินรถ ส่วนต่อขยายประมาณ 30,000 กว่าล้าน หนทางเลือกของกทมคือ จ่ายเองหรือขอเงินรัฐบาล ถ้าจ่ายเองได้จบเลยไม่ต้องมาคิดหาทางอื่นอีกครับ ถ้าจ่ายเองได้อีก 30,000 กว่าล้าน แต่ถ้าจ่ายเองไม่ได้เนี่ย ต้องขอเงินจากรัฐบาล หรือหาทางอื่น หรือเจรจาตามแนวทางมาตรา 44 เดิม นะ จะทำอย่างไร นะดูถัดไปทีนี้ฮะกทมมีงบจำกัด นะจะเห็นได้ว่าหลายโครงการทยอยโอนไปให้รฟม.ดู รถไฟฟ้าสีอื่นๆ รวมถึงโครงการต่างๆที่กทมจะต้องทำเอาสายไฟลงดินอะไรต่อมีอะไรก็ต้องร่วมกับหน่วยงานอื่น แล้วกทมจะทำยังไง นะก่อนหน้านี้ฮะ คงจำกันได้ คุณชัชชาติก็เคยมีข้อเสนอแนะไปถึงรัฐบาล ตอนที่เขามาเป็นผู้ว่าใหม่ๆนะท่านผู้ว่าชัชชาติแจ้งไปที่รัฐบาลตอนนั้น รัฐบาลลุงตู่ บอกเลยว่าเนี่ยเห็นด้วยนะ กับแนวทางที่จะทำให้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเดินแบบไร้รอยต่อ แต่กทมเนี่ยติดอะไร ติดเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเนี่ย นะอย่างค่า วางระบบ มันเป็นเงินก้อนใหญ่อยากให้รัฐบาลช่วยสนับสนุนด้วย อันนี้คือตอนแรก เข้ามาใหม่ๆ แต่ปัจจุบันนี้ท่านผู้ว่าชัชชาติตัดสินใจเด็ดขาดแล้วจ่ายเอง แต่มันยังเหลืออีก 30,000 กว่าล้านค่าเดินรถทีนี้ฮะ แนวทางตอนนั้นคือมองว่ากทม ต้องได้รับการอุดหนุนช่วยเหลือจากรัฐบาลส่วนกลางบ้าง เพราะกทมเนี่ยคนต่างจังหวัดก็มาอยู่ใครๆก็มาอยู่ซึ่งก็มีเหตุผล แล้วทีนี้เราจะทำยังไงหลังจากนี้ฮะ นะ นี่คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายต้องยอมรับว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรัง ก่อนที่คุณชัชชาติจะเข้ามาก่อนที่รัฐบาลเศรษฐาจะเข้ามานี่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่ ก็พยายามที่จะแก้ปัญหา นี่ตอนที่ไปเปิดการเดินรถนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยรถเนี่ยเริ่มเดินแต่ก่อนหน้านั้นแหละ อันนี้ผู้บริหาร BTS คุณคีรีนะฮะและกระทรวงคมนาคมตอนโน้นอดีตผู้ว่า นะอัศวิน นั่นคือตอนที่ไปเปิดการเดินรถ แต่ปรากฏว่าค่าเดินรถก็ยังไม่ได้มีการจ่ายเพราะอะไร ก็สมัยนั้นนายกลุงตู่นะ ตอนนั้นมีอำนาจคสช.ยุคโน้นเลย ก็ใช้มาตรา 44 ฮะ มาตรา 44 ที่ว่านี่คือนี่ เพื่ออะไร เพราะไม่อยากจะจ่ายนั่นแหละฮะไอ้ 50,000 ล้านเนี่ย จะได้ประหยัดก็เลยไปใช้วิธีเจรจากับเอกชน เพื่อให้เอกชนรับภาระไปหมดเลย 50,000 ล้าน นั่นคือ แนวคิดแนวทางของรัฐบาลลุงตู่ตอนโน้น ต้องการประหยัดเงิน 50,000 ล้าน ก็เจรจากับเอกชนแล้วยังไงมันก็ต้องเดินรถเจ้าเดียวอยู่แล้วมันถึงจะไร้รอยต่อ นั่นคือแนวคิด ซึ่งดีแต่ทำไม่สำเร็จฮะ ดีแต่ทำไม่สำเร็จยุคนั้น นะจนกระทั่งมาปัจจุบัน ผู้ว่าชัชชาติตัดสินใจจ่ายเองไปแล้วก้อนหนึ่ง แล้วหลังจากนี้ทำไงทีนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ว่าเนี่ย ก็คืออันนี้ครับ นะมีไข่แดงที่เขาเรียกก็คือส่วนตรงกลาง นะนี่หมอชิดสะพานตากสินสนามกีฬาแห่งชาติไปอ่อนนุช อันนี้เป็นสัมปทานของ BTS สัมปทานถึงปี 2572 ส่วนต่อขยายก็คือที่ต่อมานี่ ทั้งส่วนแรกและส่วนที่สอง อันนี้ BTS รับจ้างเดินรถ เห็นไหมอันนี้คือเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียว แล้วจะทำยังไงให้มันเดินต่อไปโดยต่อเนื่อง โดยที่ไม่ใช่ว่าพอหมดสัมปทานตรงกลางแล้วจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งมาเดินแล้วเดินส่วนกลางแล้วจะลงรถเปลี่ยนรถไปอีกเจ้าหนึ่งจากหมอชิดไปคูคตอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เป็นที่มาที่ให้ใช้มาตรา 44 เจรจา รวมไปถึงให้เอกชนรับภาระไปเลยรัฐไม่ต้องไปจ่าย 50,000 ล้าน แต่ทำไม่สำเร็จ และตอนนั้นทำอะไรเอาไว้บ้างฮะ นี่ตอนนั้นก็เจรจาเห็นไหมให้ BTS รับหนี้ไปให้หมด และกำหนดค่าโดยสารไม่เกินเท่าไหร่ยังไง แล้วกทมจะมีรายได้ยังไงแลกกับการขยายอายุสัญญาสัมปทาน นี่ในยุคโน้น แล้วจากนั้นผู้ว่าอัศวินก็เสนอมท.1 มท.1มีผู้ว่าคนใหม่ก็ต้องกลับมาถามผู้ว่าชัชชาติคงจำกันได้ แล้วผู้ว่าชัชชาติก็มีข้อเสนอแนะ ตอบกลับมท.1ไปว่าไม่เห็นด้วยกับการขยาย สัญญาให้เอกชนไม่เห็นด้วยกับแนวทางมาตรา 44นะแล้วก็ขอเงินชำระหนี้ 50,000 ล้าน แล้วไม่ได้ จนกระทั่งปัจจุบันควักเงินกทมจ่ายเองไปก้อนหนึ่ง 23,000 ล้านเหลืออีก 30,000 กว่าล้าน นั่นคือที่มาก่อนหน้านี้ฮะ เอาแล้วหลังจากนี้ล่ะ นะฮะ อาจารย์สามารถราชพลสิทธิ์บอกว่าต้องลุ้น ว่ากทมจะล้างหนี้ BTS เนี่ยก่อนหมดสัญญาปี 2572 ได้หรือไม่ ทำไม 72 จึงสำคัญ นี่ดูถัดไปฮะ ทำไมจึงสำคัญ สัญญาสัมปทานไข่แดงเนี่ย BTS เป็นผู้ ลงทุนเอง เขามีสัญญาสัมปทานอยู่เก็บค่าโดยสารได้เท่าไหร่เขาเก็บเท่าไหร่เขาเป็นเงินของเขาหมด ไปจนถึงปี 72 แต่ส่วนต่อขยาย นะอ่อนนุชแบริ่งถึงการเคหะสมุทรปราการ หมอชิดไปคูคตนะสะพานตากสินข้ามไปบางหว้า อันนี้เขาเรียกส่วนต่อขยาย BTS รับจ้างเดินรถค่าโดยสารกทมเป็นคนกำหนด แต่สัญญาสัมปทานกลางเนี่ยจะหมดปี 2572 แล้วในปีหลังจาก 2572 BTS จะมีบทบาทคือเป็นผู้รับจ้างเดินรถ ซึ่ง หลังปี 2572 เป็นต้นไป หมายความว่ากทมกำหนดอัตราค่าโดยสารได้เองหมดเลยอ่ะ จะเก็บค่าโดยสารเท่าไหร่กทมกำหนดเอง นั่นคือข้อดีฮะ แต่ถ้าเกิดใช้หนี้เขาไม่หมด ภายในปี 72 โดยเฉพาะไอ้ค่าเดินรถที่เหลืออยู่ 30,000 กว่าล้านเนี่ย ก็จะต้องเจรจากับเขาไง ถูกไหมฮะ 2572 จะใช้หนี้เขาหมดไหมปีนี้ปี 67 ก็เหลืออีกประมาณ 5 ปี จะเอาเงินที่ไหนมาเพราะไอ้ค่าเดินรถมันจะมีก้อน 4 ก้อน 5 ถัดไปเรื่อยๆตามระยะเวลา ถ้าอยากจะบริหารกำหนดค่าโดยสารเองหลังปี 72 ต้องใช้หนี้เขาให้หมด ถ้าทำได้กทมมีอำนาจในการกำหนดค่าโดยสารเองหมดเลยหลังปี 72 ฮะจะเก็บกี่บาทก็ได้10 บาท 20 บาท แต่ก็ยังต้องจ่ายค่าเดินรถ BTS นะเพราะ BTS มีสัญญาเดินรถจนถึงปี 2585 นี่คือปมสำคัญหลังจากนี้ครับ จ่ายไปแล้ว 23,000 ล้านอีก 30,000 ล้าน จะเอาที่ไหนมาจ่ายถ้าไม่จ่าย ก็จะต้องเจรจากับเอกชนอยู่ดี ว่าจะทำอย่างไรจะขยายสัมปทานกี่ปีเพื่อแลกหรือทางอื่น นี่คือปมสำคัญของรถไฟฟ้าสายสีเขียวหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หลังจากมีการจ่ายเงิน ยังไม่ได้หมายความว่ามหากาพย์จบเรียบร้อย ต้องจับตาดูแนวทางของรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยหลังจากนี้ด้วย ว่าจะสนับสนุนกทมในการชำระหนี้ เพื่อให้กลับมากำหนดค่าโดยสารเองได้หลังสิ้นสุดสัมปทานปี 72 หรือสุดท้ายแล้วกทมเองก็จะต้องหาเงินเอง หรือจะต้องมีนโยบายไปเจรจากับเอกชน นี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือรู้ทันคดีโกง วันนี้สรุปมหากาพย์ แต่วันหน้าเราจะมาตามกันต่อ เพราะเชื่อว่าศาลปกครองสูงสุดใกล้มีคำตัดสินออกมาแล้ว แล้วจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ